คลิป
ตื่นเช้ายัง ตื่นเช้ายัง
นอนอะไร
แม่สวัสดีกล้องหน่อย ไม่ได้ยินเหรอ
นี่
ตื่นกันหมดยังข้างบนอ่ะ
ยังไม่ตื่นเต้นอนอยู่หน้าห้อง
หลวงพ่อ เขาตื่นกี่โมงหลวงพ่อต้องทำวัดด้วยเนี่ย ฮะ พี่อยากรู้อ่ะดิ หลวงพ่อตื่นขนาดนี้ถามท่านบิณฑบาตเนี่ย
อ๋อเพิ่งตื่น
ก็เพิ่งตื่นเนี่ยแล้ว
สวัสดีตอนเช้า
ผมนอนต่อนะครับ
อะไรนะพูดอะไร
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีออกกำลังกาย
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีออกกำลังกาย
ยามเช้า
ยามเช้า นี่ ปวดหลัง
เป็นไรพี่ เล่นงี้เหรอ
ไม่เล่นไหน
ใช่ปะ
ใช่
ใคร
กำลังบอกอะไร
ไหวไหวก็เอาเลยเอาเลย
วันนี้กี่ไก่
เอาเขาเพิ่งมานอนเมื่อกี้เหรอ
ไม่กี่ไก่ยังไงคือไง
พี่เมย์เอากล้องหน่อยพี่เมย์ bye bye กล้องหน่อย
มีได้อะไรเนี่ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยมันสร้างคำบรรยายให้ด้วยด้วยแต่กลัวปิด แบบว่า ไม่ต้องใส่ซับอ่ะ กูติดไฟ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 รัวรัวรัวเลย
เย้ยิงบอล หน้ามันยังไม่ตื่นเลย
4 โมงแล้วน่ะ ตอนนี้
มึงก็ไม่ตื่น
อันนี้มึงตื่นแล้วเนี่ยอันนี้มึงตื่นแล้ว หันมามองไหม คนเดียวกันแล้ววะ
ตอนนี้มึงก็ไม่ตื่น
ไอ้จะขยี้อยู่ฮะล่ะ
อ้าวแล้วจะพลิกมาอะไร
ของแล้ว
แล้วทำ
สองแล้ว
ส่งให้เขายัง
เต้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 
อยู่ชั้นสอง
สองนอนอยู่
เต้เต้
ไอ้เหี้ย
น้องหนึ่ง
เต้บอกน้องเต้ น้องสองแล้ว
มันเน็ตซ้ำตัวเอง
บนหัวกูเพื่อน
เต้ปีนมาเต้ปีนมาเต้มียาป่ะ
ไม่มีไม่มี
เต้พี่มียาให้ น้องสองน้องตัวหนึ่งตอนหัวมึงอ่ะ
ตรงมาได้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 
ติด
กูจะขยี้มึงมาดิ ขวาขวา
ติดไม่ติดไม่ติด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
อยากได้
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
โอ้ยแม่งลูกสองเม็ดเดียวว่ะไอ้เหี้ย มาได้เต้มาได้มาได้
ไม่มีเกาะไม่มีเกาะนะ
มาโดนพี่ยิงไปนัดหนึ่งอะเต้
โอ้
โหเหี้ย
โอ้ยชีวิต
โดนตัวละเม็ดลูกสองแฝดเน็ตแม่
บอกแล้วนี้
ครับ
กูมีเกาะนะ
อะไร
เม็ดเดียวเลย
Magic Esport โดนเก็บหมดตี้ไอ้เหี้ย
อะไรเลี้ยวหนีอะไรอ่ะไม่กล้าไฟอะไรอ่ะโอ้
ไม่โยกมาอีกไอ้สัตว์
อะไรอะไรยกหลอกยกหลอกนี่ยกหลอกโดนกูนะ
ไอ้ที่เดิมเลยที่เดิม
โอ้ยเข้าไม่ได้เยอะเลย
ที่เดิมเลย
ชูด้วยชูด้วย
ที่เดิมเลยแชทเจม
ตีใครตีใครตีใครอ่ะ ตีใคร มาดิแชทเจม ใครอ่ะ
ที่เดิมไหนแต่ที่เดิมอ่ะ
เอามึงซ้ำเลยเหรอไม่แบ่งให้กูอาทิตย์เลยเหรอ โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
เพื่อนเขา
ดูไว้ดูไว้ดูไว้อย่าเปลี่ยนจะเป็นดูไว้อยู่ไหน
ได้ไงวะไอ้เหี้ย
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
น้อง
สวย ไม่ร้องดิทำเพื่อนเขาอ่ะ
เนี่ยมีแฟดได้ไงวะไอ้สัส
แก้แค้นนะ แก้แค้นอะไรเขียว
ชั้นสอง
อยู่ไหนชั้นไหนชั้นไหน
ชั้นสองชั้นสอง
ไหน
ห้องมึงอ่ะชั้นสองห้องมึง
ทำไมวะ
เก็ต
เล่าให้ฟังหน่อยดิพอซ้ำแล้วเป็นไง พอเราซ้ำเขาเราจะเขายิงเราเหรอหรือว่าอะไร อันนี้อยากรู้
รอ
เราอยู่น้องพี่ไหวน้องพี่ไหว
ไปยิงไปซ้ำเขาแล้วเขาจะ
แล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาจะซ้ำเราคืนอย่างนี้เหรอ
น้อง
เพราะอะไร
มันโดด
ไม่รู้เลยก็เหมือน
เล่าให้ฟังหน่อยดิ
เฮ้ยเอาโทษ
เอาไอ้เต้แล้วทำไม
หนูยังไม่ตายไงหนูยังไม่ตาย เมื่อกี้มันดิ้นอ่ะ
กวาวกะเพราหมูกรอบไข่ดาว สุก
ฮัลโหลครับ เอา กะเพรา หมูกรอบไข่ดาว ไม่สุก
สุก
ไม่สุกหนึ่งไอ้ แล้วหนึ่งครับ
เลือด
ใครตายไปเอาข้าวนะครับกดนี้นะ
กูลงไปนั่งกินข้างล่างด้วยกูเอาข้าว
นั่งกินชิวเลยเหรอ
กินข้างล่างด้วย
ไม่ขึ้นมาเลยเหรอ
กูชิมกล่องละคำด้วย
โอ้โห จ่ายนะครับจ่ายเองนะ
ไม่มีใครรู้ครับ
จ่ายเองนะครับข้าวยุบเมื่อไหร่ก็รู้ครับ
กูก็ปกไว้
ถ้าข้าวยุบก็คือรู้ครับ
โอ้โห
นี่ไงอยู่หรอนี่ไง
ไม่ขึ้นหลัง
รอต้องเทน เทนตอนเทน
ห้องลึกขวา
ฝั่งหนูนี่น้อง
เทน
ได้
ต้องเทนกูไม่มีแฟนน้อง กูไม่มีแฟนน้อง
อยู่แฟนให้
ผมมีเน็ตลูกนึงกูเน็ตลูกนึง กูเน็ต
กูแฟนหยอดนั่น
ไม่มีเจอแล้ว
น้
อุ้ยที่นี่ใครกับ
เน็ตมึงเปล่า
กลางล็อกกลางล็อก
ไม่ตึกไหนหรอเมื่อกี้
เรือตึกซ้าย
มันมีสี่นะเว้ย
อันยา
กูลง
ตึกซ้ายล็อก
เย้
ไอ้ราคาอุ้ยราคาให้รู้ราคาให้รู้
ตัวท้ายตัวท้ายแล้ว
ราคาให้รู้เดี๋ยวคอยเนอร์ต้องมา แรกครับคนแรกที่น็อกครับก็คือคนนั้น ก็คือผู้
เดี๋ยวครับพี่ครับโอ้พากูมาตายเหี้ย
แล้วใครรอบสุดท้ายไปเอาเนี่ย
อะไรไม่มีนะไม่มีนะไม่มีนะอุ้ยไปนะ กดไปกดนะครับอุ้ยไปนะครับกูบอกก่อนกดไปก่อนนะ
โอ้ยตัวขี้เกียจเกิน
อะไรที่เกียจอะไรกดไปกดเกมเป็นเกมเอ้ยโกงดิ โตไปไม่โกงดิน้องใครตายแบลข้าวนะครับกดนี้นะใครตายแบลข้าวนะครับกดนี้นะ
เอาใครลงมาข้าว
ไอ้ตอง
ไม่เอาครับ
ไม่ได้
ไม่เอาครับ
เกมเป็นเกมมาโหล
ไม่เอาครับไม่เอาครับ
ผมโตไปไม่โกงดิตอง
หนึ่งคิวครับ
ตัวจีอ่ะตัวจีแบลข้าวนะครับตัวจีตายอ่ะเห็นนะเห็นอยู่นะ
กินข้าวข้างล่างนะครับ
ไม่ไรเราได้ไม่หิว
กินข้าวข้างล่างนะครับ
ได้ไป800โอ้โห เพื่อนไม่ทำอะไรเลย
นี่คือคนแพ้นะ คนตายก่อนต้องลงมาเอาข้าวนะ
แม่งขับรถพาไปตาย ทีเวิร์กไม่มีเลย
ใช่ป่ะเออ
ออกดีกว่าไหม
ออกเลยเหรอ เต้ลงมาไหม ลงมาไหม อ๋อ
ขนมข้างบนหมดแล้ว
เนี่ยหยิบไปเลย
ไปสั่งดาวสุกวะ
มีแผนอะไรไหมเนี่ย
โดนกูเทน้ำปลาใส่
เตะต้องใหญ่สุดไปเลยเด้อ
1 2 3เมจิ
อุ้ยแขนหักเลยให้กดแขนกูยิงไม่ได้ละ โอ้ยบ้านนี้นี่ไม่ปรับใหม่กระโดดออกไม่ค่อยได้ไง ได้ฟาร์มได้ฟาร์ม
พยายามไปเล่นยังไง
มีคูณ3ให้พี่โอ๊ต
กระเบนออกแซงหน้าเราเลย
ใช่เหรอ
ขึ้นเขาเปล่าเออ
เข้าไหนวะ
เขาที่เราจะไป
หรอ
เขาสูงอ่ะ
ดูได้นะเราบ้านดูได้
กูต้องส่องแทนกูเลย
รอเกียร์แท่งก่อนด้วย
ว้าวชิบหายเลย
ไปไม่ได้เข้าแล้วต่อ
เออ
แค่บางค
บ้านล้างไหนตอง
ไม่
บ้านล่างอ่ะบ้านล่าง
มันยางแตกเปล่าไปได้ไงเต้เลยเดี๋ยวเราเล่น2-2ไปตอง
มันเป็น
ฟอร์มันเนนมอ
หวยเอ้ยโดนอีก
ฟอร์ตาย
สองตัวตรงเนี้ยสองตัว
เต้มึงเจ็บตัวหนึ่งไหนเต้
อ่ะยัง
เอาตรงไป
ยางมึงแตกแล้วเนี่ย
อ่ะแตกแล้วเหรอ
เออมึงต้องเซ็ตรถก่อนดีเวลาเข้าเสร็จแล้วอ่ะ
ไม่แตกแล้วเหรอ
เออไหนอย่าบักกี้ใครอ่ะ เนี่ยมันแตกแล้วเนี่ยบักกี้อ่ะ
ไอ้โอ๊ตดู mark หนึ่งต่อหน่อยว่ามันเยอะเปล่าถ้ามัน
หน้าตัวเดียวหน้าตัวเดียวหน้าตัวเดียว
มึงคิดว่า
ไม่เอาเต้พี่มีคน15แล้ว
มันเข้ามันเข้าปะมันเข้าปะ
เฮ้ยมีคนอยู่ขวามือเรา
มันเข้ามันเข้า
ลงบ้านล่างก่อนได้นะ
ตัวเดียวมันตัวเดียวเข้าตัวเดียวนะ
เราเอาขวาขึ้นบนตองเอาขวาขึ้นบนเอาขวาขึ้นบน
มันจอดบ้านขวาตัวเดียวนะตัวเดียวนะ
ทางนี้ขึ้นบนทาง
มันจอด มันจอด
ไอ้โอ๊ตออกมาเลยโอ๊ต
สองตัวโอ๊ตมาโอ๊ต
มันจอดตรงนี้มันจอด
สองตัวโอ๊ตมาโอ๊ต
เอาเหรอสองตัว
เออ
กูไปรถก่อน
เฮ้ยดู mark สี่หน่อยเต้มีคนปะดูให้เต้ดูให้โอ๊ตหน่อย
โอ้ยเหี้ย
ติ๊กสี่
บ้านซ้ายใกล้กูเงียบแล้วเนี่ย
มันขับมาจากทางติ๊กสี่นะเว้ย
บ้านซ้ายใกล้กูเงียบแล้วเว้ย
กูออกไม่ได้ว่ะเฮีย กูออกไม่ได้นะ
เอาไม่ได้เหรอ
เออมีคนมา
เอาไหมเนี่ย
เอาหนึ่งก่อนให้โอ๊ตก่อนไป mark สี่
ไม่เดี๋ยวกูออกเดี๋ยวกูออกออกได้อยู่ออกได้อยู่ได้อยู่
ไป mark สี่ก่อนตอง
โหยัดแม่งเลยไม่ยิงหัวกูอีก
ช่วยโอ๊ต
กูจะไม่รอดหรอ
ความยาว
ไม่น่ารอดหรอเพื่อน
เอาตามถนนมา
โหยเฮีย กลับมาช่วยได้ไหมมันอยู่เนี่ยมันอยู่เขาเนี่ย แกล้งขับรถมาได้ไหมมันอาจจะออกมันขับรถมาช้ากว่าแล้วว่ะปล่อยเลย
เปิดเสียงหน่อยพี่คิว
ประตูไม่เปิดให้กูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอา
เน็ต น่าเป็นที่เน็ตเราปะ เน็ตน่าจะหลุดหรือเปล่าหรือเซิร์ฟปะ
เอ้า
ไอ้ทีมอื่นมันเป็นมัน
มันเป็นมันหลุดคนอื่นหลุดกัน
บอดบาร์ตาย
คนอื่นหลุดแล้วก็ค้างแล้วก็ตายกันมันก็มีไปมึงลองดูอ่าน
เนี่ยมีเนี่ยบอดบายก็เป็น มึงต้องแจ้งเลยพี่คิวไอ้เหี้ย
ได้เลย
เนี่ยที่มึงตาย
มึงลองไปพิมพ์ดิ
เออไปพิมพ์อ่ะ
ลองไปพิมพ์หลายๆคนน่ะเดี๋ยวมันก็อาจจะแบบนั่นไม่เพราะคนมันพิมพ์เยอะเนี่ยโดนยิงฟรีเลยครับอะไรเนี่ยไม่ได้เป็นที่
รถมาใกล้ๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ไม่ได้รถมันยางแตกมันเก็บไว้แค่ทางเดียว
อ้าว
รถมันยางแตกเลย
เหี้ยในนี้ยังเป็นเลย
ถ้าเราเก็บรถมันก็ไม่ได้พร้อมหมอก
เอออันนี้ยังเป็นเลย รั่วเนี่ยเซิร์ฟรั่ว ฟอร์มเป็นไงบ้าง
ก็ ฟอร์มเป็นไงบ้างเหรอ ไม่ค่อยดีครับไม่ค่อยดี
เกมแรกก็มีปัญหา
ครับผม
เกมแรกเป็นปัญหาที่อะไร
ถ้าหาเป็นที่เซิร์ฟแบบเซิร์ฟมันน่าจะเน่าแล้วแหละเกมแรก
เซิร์ฟน่าจะมีปัญหา
ครับผม
โอเค มึงเดือดไม่ได้พูดเลยทั้งวันก็ไม่ได้พูด
พูดอะไร
แต่ถ้าพี่บอกนี่แหละ วันนี้เป็นไงบ้าง
นี้ยังไม่ได้ไก่เลยครับ แบบพอมีคิวติดไม้ติดมือมาบ้าง พรุ่งนี้เอาใหม่ครับขอตัวกินข้าวกันนะครับ
บ๊ายบายกล้องหน่อยเร็วพอแล้ว ทีหนึ่งทีหนึ่งขอบคุณครับ คิวบ๊ายบายกล้องหน่อย เจอกัน